เรามาช่วงนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าอย่าดูถูกคนแก่นะหรือว่าผู้สูงวัยค่ะ เพราะว่าว่างนี้นะผู้สูงวัยเข้าใจเกินร้อยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาติดตามในเรื่องของเส้นสายลายถักจากเชือกมัดฟางสร้างรายได้สู่ชุมชนค่ะรายละเอียดของเรื่องนี้ค่ะ เราจะได้รับเก็บพูดคุยส่งทันนะคะทันเรค่ะ คุณสมพงษ์ภูวิเศษค่ะ ประธานกลุ่มจักสานเชือกมัดฟางหรือว่าปารินนั่นเองนะคะ ท่านเทซองค่ะ ท่านปรีชาสัสดีค่ะ ฝ่ายการตลาดกลุ่มจักสานเชือกมัดฟางหรือว่าพี่ปรีชานั่นเองนะคะ ต้อนรับทางช่องทางเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นค่ะ ต้องขอเปลี่ยนโหมดภาษากันก่อน ป้ารินกับพี่ปรีชานั่งปุ๊บตกใจว่าอ๋อต้องพูดใต้เหรอ ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดภาษาเป็นภาษากลาง เพราะว่าทั้งป้ารินแล้วก็ทั้งพี่ปรีชาเนี่ยไม่ได้อยู่ในไม่ใช่เป็นคนใต้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ อยากจะถามป้ารินก่อนเลยว่าอยากจะให้เล่าถึงแรงบันดาลใจค่ะ ในการจัดตั้งกลุ่มจักสานเชือกมัดฟางค่ะ ตอนนี้เนี่ยที่มีผู้สูงวัยเป็นสมาชิกในกลุ่มค่ะเชิญค่ะ
จ้ะทีแรกเขาก็มาสอนที่วัดพระบาทแล้วก็เขาเอาวิทยากรมาสอนเชือกกล้วย ตอนนี้เชือกกล้วยมันขึ้นลามากใช่ไหมตอนนี้ป้าก็เปลี่ยน พอป้าไปสุพรรณป้าก็ไปซื้อเชือกมัดฟางนี่มา
อืม
เอามาตั้งกลุ่มใหม่
ค่ะ
เชือกกล้วยมันขึ้นลาง่ายอ่ะมันทำได้สักพักหนึ่งมันก็ขายไม่ดี
อืม
เลยป้าก็เปลี่ยนเป็นเชือกมัดฟาง แล้วแบบพอไปซื้อเชือกมาแล้วป้าก็มาตั้งกลุ่มพวกคนผู้สูงอายุทางนั้นเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ ทีแรกๆจะขายไม่ดีหรอกเพราะยังไม่มีคนรู้จัก
ค่ะ
ใช่ไหมเออตอนนี้ป้าก็ ทำมาเรื่อยๆพอ นั่นเขาก็มีคนรู้จักเขาก็เริ่มขายได้
อืม
ทีแรกๆจะขายดีจังเลยจ้ะ
ค่ะ
เออ
อืม
พอมาเป็นโควิดอะไรเงี้ยจะขายไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้
แล้วตอนนี้เนี่ยโควิดหายแล้วขายดียังคะ
อืม <laughs> ยังค่ะเศรษฐกิจไม่ดีเลยเออ้
โอ เนี่ยแสดงว่า NBT songkhla ของเราค่ะ ก็เป็นกระบอกเสียงเป็นช่องทางวันนี้เนี่ยอาจจะขายดีเลยก็ว่าได้
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ได้รู้ไปถึงที่มาที่ไปแต่เมื่อกี้เนี่ยก่อนเข้ารายการเราก็จะมีพี่ปิชาได้เล่าสักนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป้ารินเขาชอบถักโครเชต์มาก่อนใช่ไหม
เออ
ใช่
คะยังไงคะที่มาที่ไปก่อนหน้านี้
คือแก เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆแกก็ไม่ได้ทำอะไรแกก็จะชอบถักโครเชต์เป็นเสื้อเป็นหมอน
ค่ะ
รูปหัวใจแล้วก็ผ้าพันคอแล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่ง
อืม
แต่ว่าพอมาระยะหลังอ่ะมันก็พวกนี้ก็จะหายไปไงเพราะมันมีโรงงานที่ผลิตออกมาใช่ไหม
ค่ะ อืม
เขาก็จะไม่สั่งแล้วแกก็ว่างงานอยู่บ้านแกไม่ได้ไปไหนแกก็เลย ไปเรียนเชือกกล้วยมา
อืม
จากนั้นก็เลยมาเอาเชือกเจอเชือกแบบนี้ก็ซื้อเชือกแบบนี้
ค่ะ
มาทำผลิตภัณฑ์
อืม
ซึ่งครั้งแรกๆอ่ะมันก็ขายไม่ดีอยู่แล้วอย่างที่แกบอกแต่ว่า เราก็ทำมาเรื่อยๆคือตื้อเท่านั้นที่ของโลกก็คือ
ค่ะ เออใช่แคปชั่นนี้ได้อยู่
ใช่ไหมตื้อของโลกมันก็คือก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะก็จนกระทั่งทุกวันเราก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบแล้วว่า
ค่ะ
ลวดลายไปเรื่อยๆตามที่ออเดอร์ลูกค้าสั่งลูกค้าต้องการ
อืม อืมค่ะแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้ค่ะอยากจะเล่าสักนิดนึงว่ามีหน่วยงานไหนบ้างคะที่เข้ามาช่วยส่งเสริมทั้งในเรื่องของการตลาดหรือว่าความรู้ให้กับทางกลุ่มอะค่ะป้ารินค่ะ
ก็
ก็
มีนะ
อะไรที่อำเภอที่จังหวัดพวกพัฒนาชุมชนนะ
พัฒนาชุมชนอำเภอจังหวัด
ค่ะ
เขาก็จะมาช่วยส่งเสริมแล้วก็เทศบาล
อ่า
เทศบาลนี่เป็นท้องถิ่นอยู่แล้วเขาก็ถึงไงเขาก็
ช่วยใช่ไหมคะ
ช่วยอยู่แล้วใช่
อื
อืมแล้วก็
มเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เขาได้เข้ามาช่วยเราอะค่ะ
อืม
ก็ดีขึ้น
ก็ได้ก็ดีอะ
ก็เหมือนเราได้ก็ได้รูปแบบใหม่ รูปลักษณ์ใหม่
อืม
ผลิตภัณฑ์ใหม่
ในมอนี่ก็พวกอาจารย์เขาก็จะมาช่วยออกแบบให้
มออาจารย์
อืม
เออแล้วก็ ที่ออกแบบต่างๆนี่ก็คือมาจากลูกค้าทางนั้น
อ๋อ
ป้าไม่เป็นเลยเป็นเพิก
อืม
สารอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละแต่นี้เขามาออกแบบให้มันนะมันก็เออเลยก็ทำต่อเรื่อยๆมานั้น
ก็
อืม
อุตสาหกรรมภาค 11 ที่มาสนับสนุนนะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมจังหวัด พาณิชย์จังหวัด
อ่า
พัฒนาชุมชนจังหวัดพัฒนาชุมชนอำเภอ
อืม
ค่ะ
อาจารย์วิทยาลัยหาดใหญ่
อืม
แล้วก็มอที่หลักๆนะ
อืม
เทคนิคหาดใหญ่
อืมเทคนิคก็ช่วย
ค่ะโอ้ถือว่ามาหลายหน่วยงานเลยทีเดียว
โอ้เยอะเยอะค่ะ
ครับเยอะ หลายหน่วยงาน
อืม
ถ้าเราทำจริงจังนะเราตั้งใจทำจริงๆเนี่ยเขาจะช่วยเหลือเราเราต้องเดินหน้าไปก่อนเพื่อให้เขาเห็นว่าเราทำจริงไหม
ค่ะ อืม
เออตอนนี้ถ้าเราทำจริงจังนี่คือทุกหน่วยงานเขาก็จะช่วยใช่อืม
เขาพร้อม support เราอ๋อก็เลยกลายมาเป็นวันนี้ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา ทีนี้อยากจะให้พี่ปรีชาได้อธิบายสักนิดนึงค่ะว่าเชือกมัดฟางที่เรานำมาสานเป็นเชือกเนี่ยเป็นเชือกแบบไหนมีคุณสมบัติแบบไหนยังไงบ้างคะ
จ้ะ
เป็นเชือก
จะเป็นเบอร์แปดนะ
เบอร์มีเบอร์อันนี้เบอร์ 8
เบอร์แปด
อืม
แล้วก็มีเบอร์ 4เบอร์
เบอร์สี่เบอร์หก
อ๋อมันจะมีเป็นเบอร์เป็นเบอร์ไป
6 ก็คือมันจะมีเป็นเบอร์เอามาเบอร์8 เนี่ยจะใหญ่
ค่ะเบอร์สอง
อ๋อเบอร์แปดคือใหญ่สุด
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เบอร์4 แล้วก็เบอร์2ก็คือเป็นจะเป็นงานละเอียด
เบอร์ อืม เบอร์สี่จะใช้ทั่วไปแบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็เบอร์สอง
มันจะเป็นม้วน
เบอร์สอง
นี่อย่างม้วนด้านหน้าที่จะเห็นอยู่ด้านหน้านะคะก็จะเห็นอยู่ว่ามันมีหลายๆเบอร์
ใช่ใช่เนี่ย ม้วนเป็นม้วน อัน ใช่
เนี่ยอย่างในกล้องตรงนั้นให้พี่ปิชาได้เล่าเลยก็ได้ค่ะ
อันนี้คือม้วนอันนี้คือ เชือกเบอร์ 8ม้วน
เบอร์แปด
อ๋ออืมเบอร์แปดม้วนใหญ่
ใหญ่ 1ม้วนคือ4กิโล
นั่นคือ4 กิโลเหรอคะ
ครับ 4กิโล 1
สี่กิโล
สี่กิโลนั้นสามารถทำได้กี่ใบคะ
ม้วน
โอ้โหเยอะค่ะถ้าอย่างนี้
มันจะอยู่ที่ลวดลายแล้วก็ลักษณะ
อืม
ว่าลูกเล็กลูกใหญ่
อืม
ถ้าอย่างนี้ก็ ทำได้ประมาณกี่ลูก2ลูก 3 ลูก
หลายลูก อืม
กะไม่ถูกเลยทีเดียวแต่
อืม
ใช่มัน
ก็ถือว่า
ไม่ถูก
อยู่ที่ว่า ลวดลายไงว่าเขาต้องรู้ลูกค้าจะสั่งลวดลายแบบไหน
อืม
ต้องการลายแบบนี้มันก็จะเปลืองเชือก เพราะว่ามันจะต้องใช้วิธีดึงให้แน่นแล้วก็ให้สูง
อืม ค่ะ
ให้มันเป็นแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่แล้วแต่มันก็เต็มที่ก็จะได้ประมาณ4
อ๋อ
ถึง 6
อืม
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยทำไมเราถึงเลือกใช้เชือกมัดฟางคะหรือว่ามีเชือกอื่นมาแซมด้วยไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช้เชือกมัดฟางอย่าง
ที่
อย่าง
เดียวเลย
ใช่ค่ะถ้าอันนี้มันจะซักล้างได้
เดียวเลย
อันนี้คือซัก
มันจะเปียกฝน
ซักล้างได้ครับ
ล้างได้เลยเหรอ
ได้ค่ะอืม
อ๋อไม่ขึ้นเชื้อรา
ใส่เครื่องซักผ้าเลย
ไม่ขึ้นลาเลย
อ๋อเออดีเพราะปกติถ้าเราเห็นพวกจักสานทั่วไปเนี่ยอาจจะแบบห้ามโดนน้ำบ้างเพราะมันจะขึ้นเชื้อราใช่ไหมคะแต่
อืม อื ม
ครับ
จ้ะ
อันนี้คือซักได้เลยแล้วหลังจากนั้นถ้าหากว่าซักเสร็จปุ๊บคือเอามาตากปกติเลยเหรอ
ได้เลยค่ะ
ใช่
คะ
ครับ
อ๋อ รูป
คือเขาจะไม่มีเชื้อรา
อ่า
อ่า
คือที่เขาห้ามสุดก็คือของมีคม
ค่ะ
ไฟ
กับไฟ
อ๋อ
แล้วไฟก็คือถ้าเป็นไฟเราโฉบอะได้แต่ถ้าเราเอาแบบ
ค่ะ
คือมาลนอะไม่ได้มันจะไหม้
อ๋อไม่ได้อืมอืม
ถามว่าถ้าถามว่าเอาไม่คิดจะเอาผลิตภัณฑ์อะไร ก็เรียกว่าเส้นใยธรรมชาติหรืออะไรพวกนี้มัน
ค่ะ
ข้อจำกัด
อืม
คือเส้นใยธรรมชาติเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำลวดลายขึ้นมาได้เลย
อ่า
ตัวนี้เราสามารถที่จะทำลวดลายอะไรก็ได้
อื
ถ้าเป็นเส้นใยธรรมชาติเนี่ยเราจะทำไม่ได้เลย
ม อืมอ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่
อืม
อืมเก่งมากถือว่ามีการความคิดสร้างสรรค์มากเลยทีเดียวทีนี้อยากรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของลวดลายที่เรามีการประยุกต์แล้วเนี่ยค่ะในกลุ่มของเราตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ลวดลายกี่แบบยังไงบ้างคะ
โอ้โห
เป็นร้อยลาย
ต้องใช้คำว่าโอ้โหเลยเหรอ
ร้อยลาย
เป็นร้อยลาย
โอ้โหเยอะเลย
ป้าลินบอกว่ายังไงนะวันนี้เอามาไม่หมดใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าถ้าหากว่าเอามาหมดก็คือเต็มที่นี่ใช่ไหม
อืม
ใช่เต็มเลยล่ะไม่พอ
เออ
อืมเป็น100ลวดลายแต่ว่ากว่าจะมาเป็นร้อยลวดลายเนี่ยค่ะลวดลายแรกๆเนี่ยที่เราทำขึ้นเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงคะ
ลายก้นหอย ลายใบไม้แล้วก็ลายข้าวหลามตัด
นี่ลายก้นหอยคืออันนี้ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ใช่อันนั้นครับเนี่ย
อันนี้
นอนอันนั้นลายข้าวหลามตัด
ลายก้นหอย
อันแรกใช่ไหมคะอันแรกคือลายข้าวหลามตัดสีชมพูคุณผู้ชมค่ะสีชมพูคือเป็น
จ้ะ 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 แล้วก็ลายม้านำ
ลายข้าวหลามตัด้
นี่
คือ
อ๋อ
ลายนี่เขาเรียกลาย
อย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ม้าน้ำ
<laughs> เออค่ะ
นี่ก็คือมันแตกต่างไปแต่ลายก้นหอยตัวนี้เนี่ยก็คือมันมีความแปลกที่ตรงที่ว่าตัวกระเป๋าอ่ะมันจะนูนขึ้น
เออ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงเนี่ยค่ะ มันยากไหมคะที่ทำดึงให้มันขึ้นมาเนี่ย
อืม ก็ยากเหมือนกัน
ก็ประมาณนึงอะ
อืม
อ๋ออย่างอันนี้เนี่ยใบนี้เนี่ยทำประมาณกี่วันได้คะ
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์นึง
เนี่ยอาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าค่ะ
คุณป้าทำเองไหมใบนี้
ใช่
ทำเอง
จริงเหรอ
อะไรลายอย่างเงี้ยป้า
ทุกลายทุกลายนะป้าจะเป็น
ลายลายเนี่ยป้าทำเองนะ
คนคิดค้นเองหมด
อ๋อ แล้วลองดูสิ
พารานั่น
กิ๊บเก๋มากเข้ากับช่วงทำบุญตอนนี้
ใช่เดือน 10
อ่า เดือน10เป็นยังไงบ้างคะ
ขายดีสุดเดี๋ยวพวกเนี้ย
โอ้ตัวนี้เลยเหรอตัวนี้ขายดีสุดเพราะว่าส่วน
อืม
แต่ข้อเสียของตัวนี้นะมันมีอยู่นิดเดียวก็คือมันทนไป
ใหญ่คนจะเอาไปทำบุญ ค่ะ ทำไมเอ้าทนไปไม่ดีอีก
อาจารย์ในมอเขาบอกไม่ควรทำเลยนะเนี่ย
ก็เขาซื้อไปแล้วเขา ซื้ อาจารย์เขาบอกว่าไม่ควรทำเพราะว่ามันทนไงเขาใช้เป็น10
ค่ะ
ปีอ่ะเขาก็ไม่มาซื้อของเราแล้วแหละ
อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับ <laughs> ในการขายของ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
อย่าทำให้ทนเกินไป
ใช่
อืม
เขาจะได้มาอุดหนุนของเราเพิ่มต่อ
ใช่
ใช่
คุณป้า
แต่
ลิน
แต่ป้าก็ยังอยากทำอยู่ค่ะ
ใช่ไหมมันจะได้แบบคุ้มค่าใช่ไหมอืมอย่างใบหน้าอันนี้เนี่ย
อืม นั่นแหละ
มันมีความแปลกใหม่กว่าถ้าเราจะเห็นส่วนใหญ่ก็คือแบบใช้ในพิธีการ
ใช่
อืมอืม
อันนี้เนี่ย ใบเขาเรียกว่าใบรูปแบบยังไงคะลวดลาย
เขาเรียกว่าอะไร
ตัวนี้คือลายเขาเรียกลายองุ่น
พัก ลายองุ่น
นี่ลายองุ่น
ใช่
จ้ะ
อ๋อตัวเหลืองๆนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ตัวเหลืองๆที่ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกลายองุ่น
อ๋อนี่คุณผู้ชมคะ เหลืองๆวันนี้เนี่ยคือลายองุ่นแต่มันก็มีความแปลกตรงที่ว่าเนี่ยวิธีการเปิดฝาของเขามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า ใช่
เป็นแบบไหนคะปรินให้เล่าสักนิดนึงค่ะตัวนี้มันพิเศษยังไง
ตัวนี้เหรอมันอะไรอะฝามันอะไรอะมันแบบ
ทำมาจากโครงเหล็กใช่ไหม
โครงเหล็กใช่ของ
ใช่ใช่ค่ะอืม
นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมจะเป็นแบบนี้แต่การใส่ไม่ใช่อยู่แบบนี้นะมันจะสะพายด้านข้าง
ข้างอ่า
เป็นแบบด้านข้างเราต้องปิดนี่ก่อน ใบนี้เนี่ยลวดรูปแบบลวดลายเนี่ยออกแบบเองไหมคะหรือว่ายังไงคะหรือว่าลูกค้าสั่งมา
โดยมากลูกค้าสั่งค่ะเออ
อ๋อลูกค้าสั่งนี่คุณผู้ชม
จ้ะ จ้ะ
เป็นแบบนี้จ้าสะพายข้างจ้า
คือบางทีลูกค้าเขาบอกว่าต้องการแบบนี้ลักษณะนี้แล้วก็ลายแบบนี้แบบนี้เขาบอกมาแล้วแกก็จะแกะลายแกแกะลายเก่ง
อืม แกะลายเก่งมาก
แกะลายไอ้นั่นน่ะที่เราเคยถักโครเชต์ลายอะไรในนั้นในหนังสือนะป้าก็
ใช่แกะจาก
ค่ะ
จะเอามาทดเอาว่า ใช้กี่เส้นใช้อะไรอย่างนี้
โอ
แล้วก็ถัก้ ลายขึ้นมา
เออนี่ความคิดของคนสูงวัยเนาะสวจริงๆเก่งมากแล้วต้องมานั่งคิดต้องมานั่งฉันต้องทำยังไงอันไหนขึ้นก่อนลวดลายแบบไหน
อ่า
ใช่
ทีนี้หลายๆคนก็อยากรู้แล้วค่ะว่าขั้นตอนของการสานการถักขึ้นมาเนี่ยต้องทำยังไงคะพี่ปรีชาค่ะต้องเริ่มต้นยังไงเอ่ย
เริ่มต้นจากก้นก่อน
เริ่มต้นจากก้น
ใช่เนี่ยเริ่มต้นจากก้นก็คือตัวเนี้ย
ค่ะ อ๋อเป็นเส้นยาวก่อน
ขึ้นก้นก่อน
จะผูก
ภาษาใต้เขาเรียกลูกขี้
ลูกคลี่ลูกขี้
อืม
<laughs> ลูกขี้ภาษาใต้เรียกลูกขี้
ค่ะ
ก็คือขึ้นก้นก่อนอันนี้กี่คู่นะ
10 วา
10 กว่าคู่
20อะไรนะ
10 กว่าคู่ก็คือเราจะใช้เชือกมาผูกเป็นคู่
อืม ค่ะ
คู่ก่อนแล้วก็มาตัดที่โฟม
คู่เป็นคู่สี่เส้น อืม
อืม
แล้วก็ขึ้นแถวเขาขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็ถากออก
ที่
อืม
ไม่ได้ถ่ายไอ้ เวลาทำมาให้ดูนะ
อ่า
เออถ้าหากว่าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูที่กลุ่มเลยเพราะเขา
ใช่
อ่า
สอนด้วยเหมือนกัน
ตอน
นั่นแหละ
เออแต่นี่พอหลังจากนั้นพอเราถักก้นขึ้นเสร็จปุ๊บ
เราก็ขึ้นนี่เลยขึ้นแบบนี้
อืมก็ขึ้นมานี่เลย
อ๋อขึ้นมานี่
ครับ
จ้ะ
แล้วทีนี้ก็ค่อยขึ้นลายเลยใช่ไหมคะ
ค่อยขึ้นตัวนี้ใช่
เราก็ต้องรู้ด้วยว่า
ว่า
อันนี้ใช้กี่คู่กี่คู่เออ
ด้านข้างตรงนี้ใช้กี่คู่กี่คู่
จ้ะ จ้ะต้องเอาให้มันลงคู่เราถึงจะถักตัวเนี้ยได้เนี่ย
อืม อืม อ๋อถึงจะถักตัวนี้ขึ้นมาได้
จ้ะ
หนึ่ง
อ๋อ
อืม
คู่มันจะมี8 เส้น
อืมแล้วในส่วนของการถักเนี่ยใช้มือเราอย่างเดียวเลยหรือว่า
มือ
โอ้
มีเครื่อง
ล้วนๆไม่มี
ไม่มีเครื่องทุ่นแรงเลย
โอ้ จริงเหรอแล้วขั้นตอนไหนคะต้องพิถีพิถันมากที่สุดมีไหมเอ่ย
ก็คือเนี่ยพลาเราดึงอันนี้ใช่ไหมพิธีพิถันแล้วก็เราก็
ดึง
ปากเก็บปาก
ต้องทำขอบเก็บขอบเนี่ยต้องให้
เก็บขอบเก็บปาก
ใช่เก็บปาก
ทำไมคะ
เพราะว่ามันถ้าเราทำตัวเนี้ยไม่สวยอ่ะ
แบบ
อ่า
มันก็จะไปเลย
อืม
อ๋อเสียเลยพังเลย
ใช่มัน
อืม
ไม่เสียหรอกแต่ว่าลูกค้าจะติ
อ๋อถ้าเราทำแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้ลูกค้า
อืม
ใช่ใช่
แบบเออพอใจมาก
อืม
ใช่
ใช
ที่สุดเอ่
ใช่ครับ
อ
ต้องเก็บปากคือที่เน้นสุดก็คือจะเป็นพวกเนี้ยปากเนี่ยรายละเอียดตรงปากเนี่ย
อืม
อืม
จะเยอะ
ตรงขอบเนี่ยทำให้สวย
ขอบมันเนี่ย เพราะว่าถ้าทำไม่สวยก็คือเขาก็จะตีเลยเวลาเขามาซื้อ
ค่ะ อ๋อตอนนี้เนี่ยอย่างที่พี่ปรีชากับป้ารินบอกว่าในกลุ่มของเราตอนนี้นะคะมีประมาณ100กว่าลวดลาย
ใช่
จ้ะ
ถ้าพูดถึงเนี่ยลวดลายที่ขายดีที่สุดเนี่ยค่ะจะเป็นตัวไหนยังไงคะ
เนี่ยตัวนี้เลย
ตัวนี้ตัวนี้คือขายดีที่สุด
ใช่
จ้ะ
เออคนนิยมใส่ไปวัดกัน
ใช่
พวกตะกร้าฝั่งนู้นล่ะคะ
เพราะว่า ตัวนี้มันจะแปลกเขาบอกว่าลายแบบเนี้ยเขาไม่เคยเห็น
ใช่มันกิ๊บเก๋
<laughs> เขาไม่เคยเห็น
น้องสาวนุ้ยก็ไม่เคยเห็นค่ะเนี่ยเพิ่งเห็นเหมือนกัน
เป็นไงเขาบอกว่ามันเป็นลายแปลกไง
อืมแล้วเหมือนฝั่งพวกที่เป็นตะกร้าแบบที่แบบสามารถพาไปวัดหรือว่าไปจ่ายตลาดแบบนี้ได้เหรอคะ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ ได้
ขายดีไหมคะ
ก็
เนี่ยตอนนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
ขายที่นะเนี่ย เนี่ยก็ขายอยู่
นี่สวยมากดูสิ
นี่เขาเรียกลายมงกุฎ
ลายมงกุฎ
ใช่
จ้ะ
โอ้โหลวดลายมันเยอะจริงๆทั้ง
เยอะเยอะ
นะ
ม้าลายม้าน้ำ
เยอะ
เออ
แล้วก็ข้าวหลามตัดเออองุ่นก็มา
ลายข้าวหลามตัดอะไรองุ่น เยอะแยะ
โอ้โหเยอะมากอย่างอันนี้เนี่ยสวยมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ลายเยอะอืม
ตัวเนี้ย
อ๋อเหมาะกับน้องสาวนุ้ย
ส่งตัวเนี้ยส่งญี่ปุ่นเยอะสุด
ทำอ๋อนี่เราส่งออกไปญี่ปุ่นต่างประเทศด้วย
ใช่ตัวเนี้ยส่งญี่ปุ่นเยอะสุด
อิตาลีจีนแล้วก็ญี่ปุ่น
โอ้โห
รู้สึกว่าตัวนี้ส่งญี่ปุ่นประมาณ500กว่าลูก
อืม
อันนี้อย่างเดียวเอ้าแล้วในกลุ่มของเราตอนนี้เนี่ยมีกี่คนยังไงคะทักกันทันหรือเปล่า
จ้ะ ก็ทัน
ทัน
ทันเหรอ
หลายคน
เพราะว่าเขาไม่ได้เอาทีเดียวไงเขาจะสั่งมาเป็นครั้งละ
ค่ะ เป็นล็อตเป็นล็อตไป
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืมทำไมคนญี่ปุ่นคนต่างเออสวย
เขา
เขาเอา
นะ
เนี่ยเอาไปทำถังขยะในโรงแรม
ไปทำ ถังขยะเล็กๆครับ
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ ตอนนี้ป้าเหลือก็เอามาเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้เอา
อ๋อ อ๋อเอามาเปลี่ยนเป็นกระเป๋าเอานี่คุณผู้ชมค่ะจากที่จริงอ่ะคนญี่ปุ่นเขาเอาไปทำเป็นถังขยะเออเพราะว่ามันเป็นมิตรกับสิ่ง
อื ม อืม
จะไม่มีหูจะไม่มีหูไม่มีอะไรไม่มี
แวดล้อมด้วยเหมือนกัน ไม่มีหูนี่
มีแต่ตัวเฉยๆ
มีแต่ตัวกลมๆอะ
อ๋อ
เขาเอาถุงสวมอะไรอย่างเงี้ย
เขาสั่งไปเพื่อเอาไปตั้งในรีสอร์ทหรือโรงแรมอะเวลาถุงสวมใส่ขยะ
อ๋อแล้วถ้าพูดถึงจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะมันอยู่ที่ตรงไหนอะคะ
มันอยู่ที่การ
ความพิเศษ
ซักล้างได้แล้วก็
จุดเด่นเขาก็คือนั่นแหละเหมือนที่บอกมันมีหลายลาย
จุดเด่นก็คือ
ค่ะ
หลากหลาย
ลวดลายอะไรอย่างเงี้ย
ที
อืม่
เราสามารถทำขึ้นมาได้อะ
ค่ะ
หลากหลายมากแล้วก็อีกอย่างก็คือเขาจะทน
ใช่ทนมากตั้งแต่น้องสาวนุ้ยออกพิราบคาบข่าวมานะก็คือมีหลายกลุ่มมาร่วมนะเพราะว่าบางกลุ่มอะอาจจะมีแบบอาจจะซักล้างไม่ได้ต้อง
ซักน้ำ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ทะนุถนอม
ใช่นั่นแหละ
อืม
แต่อันนี้นะคือสามารถซักล้างได้
สักล้างได้
ซักล้างได้
เออและราคาก็สามารถจับต้องได้
ได้
เริ่มต้นราคาของเราอยู่ที่ยังไงคะ
10 บาทเลย
10 บาท
ขาย10 บาท
ที่ใส่แก้ว
ไม่ไอ้นั่นน่ะเขาใส่เอาใส่
สวมแก้วอ่ะ
ซองยาที่ราชภัฏนั่นนะ
แล้วก็ใส่ซองยา
สั่งเป็นพันลูกเลย
อ๋อสั่งเป็นพันลูก
ป้าก็เอาลูกละ 10 บาทที่ใส่ขวดยานวดแบบนั้น
ขว ด
ค่ะ
นะลูกเล็ก
ครับขวดยานวด หรือว่าก็ขวดเล็กๆอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ที่ใส่แก้
อืม
วน้ำอ่ะ
อืม
เราจะใส่ขึ้นมาครึ่งลูกของครึ่งแก้ว
ค่ะค่ะ
อ่ะอะไร
ให้มันมีลวดลาย
ๆแล้วก็
ใช่
ขึ้นมา
ไม่เขาจับไม่ลื่นด้วย
ใช่ใช่ ครับไม่ลื่น
แล้วมันเปียกน้ำได้
อ๋อ
10 บาท
ใช่ไหมเขาก็เอา
โอ้10 บาทเท่านั้นถ้าแพงสุดล่ะคะแพงสุดอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
แพงสุด
แพงสุด6,000 เนาะ
6,000 กว่า
โอ
ทำ
้
ทำแจกันแจเป็นแจกันรูปโอ่ง
รูปโอ่ง
แล้วก็ส่งไปที่ไอ้นั่นอะ
อยู่ที่สถานทูตมาเลเซีย
สถานทูตมาเลยเนาะ
โหนี่พอยิ่งฟังแล้วรู้สึกว่ามันกลุ่มนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นเยอะมากกว่าเดิมนะ
เพราะว่าตอนที่ไปที่ไอที่
ใช่
มาเลเซีย
ค่ะ
ก็คือถวายให้ยกให้กับสถานทูตไปเลย
อ๋
ให้แก
อืม
อ
ตั้งโชว์ ที่สถานทูต
อืม อ๋อไม่พอยกเว้นนอกเหนือจากสถานทูตแล้วค่ะก็ทราบมาว่ายังมีโอกาสได้เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพด้วย
ใช่
แล้วก็ได้มีโอกาสทูลถวายกระเป๋าเนี่ยให้กับพระองค์ท่านเองด้วย
ใช่ค่ะ
ป้ารินมอบให้ท่านเองเลยไหมคะ
ให้ท่านเองเลย
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
โอ้ยความรู้สึกดีใจมาก
อืม
มากที่สุดเลย
ท่านได้ตรัสอะไรไหมคะ
ท่านบอกว่าอยากให้ ต่อไอ้นั่นนะทำสืบสานให้คนทางใต้เนี่ยเยอะๆ
อืม
เพราะทางใต้เราจะไม่ค่อยมีจักสาน
ใช่
ให้ไปทุกจังหวัดแต่ป้าก็ไปนะนราธิวาสยะลา
ค่ะ
ปัตตานีไปทั่วเลยไปสอนทั่วเลยสอนพวกกลุ่มแม่บ้าน
อืม อืมตอนนั้นใบที่ให้ท่านเนี่ยอย่างที่เห็นในรูปเลย
อืม นั่นน่ะเห็นนั่นแหละ
เออเป็นความภาคภูมิใจของป้าเลย
จ้าจ้าโอ้โหไม่นึกไม่ฝันว่าเออจะได้ที่เข้าเฝ้าท่านนะ
ค่ะ
โอ้ป้าโง่โง่โง่อย่างนี้ด้วยไม่
ไม่เลยอย่าดูถูกตัวเองค่ะป้ารินค่ะเห็นไหมคนสูงวัยใจเกินร้อยมากจริงๆถือว่าวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากอย่างที่ป้ารินบอกเมื่อกี้ว่าป้าไปทั่วไปที่นี้คือไปทำอะไรไปไหนยังไงคะ
อืม อืม ใช่ค่ะ ก็ไป เนี่ยไป เนี่ยเขาหน่วยราชการเขาจะเอาไปนะจะเอาไปสืบทอดเอาของไปโชว์ที่ต่างๆ
ค่ะ
อย่างกับเมืองทองนี่ภาค11ก็เอาไป
ก็
อะไรไปรษณีย์กลางที่กรุงเทพ
อ๋อ ค่ะ
และศูนย์วัฒนธรรม
โอ
อื้
ก็คือไปออกบูธ
มขอไป
ใช่ใช่
ด้วย
ใช่
เขาเชิญไปออกบูธ
อ๋อ
แล้วก็ โอ้ของไอ้นั่นเยอะไม่มันโชว์เยอะเหมือนกันเนี่ยอืม ที่เขาให้มานะเป็นรูปอะไรที่ว่าแล้วก็ไปเมืองทองเที่ยวหลังนี่ไป
ค่ะ
เจอลุงตู่
อ่า
ได้จับมือกับลุงตู่ด้วย
อ๋อ <laughs> ก็ได้มอบด้วยเหมือนกันนี่ทีนี้พี่ปีชาค่ะถ้าพูดถึงเนี่ยในส่วนของการได้ไปออกบูธต่างๆเนี่ยค่ะมันช่วยส่งเสริมกับศูนย์เรายังไงบ้างคะผลตอบรับเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนเราได้ออเดอร์มันเยอะนะ
อืม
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 เพราะว่าออเดอร์ส่วนมากก็จะมาจากที่เราไปออกบูธอย่างเดียว
กรุงเทพจากกรุงเทพอะนะเยอะอืม
อืม
ที่กรุงเทพก็เยอะ ที่ไปไบเทคนะตอนนั้นถ้าสมมุติไม่เกิดเหตุการณ์ โควิดนะ เรามีออเดอร์ประมาณ800กว่าลูกอะ
โอ
อืม้
จากจีน
นั่นแหละจากอิตาลี
อะ 500แล้วก็อิตาลีประมาณ300ลูกอะที่เขาสั่งนะ
อ๋อ อืมอืม
สั่งในงานนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนที่ว่าจะเจรจากันว่าจะส่งแบบไหนเพราะเขาก็มีชิปปิ้งมารับงาน
อ่า
แต่ว่าพอโควิดมาก็คือตูมเดียวก็คือเราจบเลย
จบเลยใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นไรหนูเชื่อว่าหลังจากนี้ค่ะ
จบ
<laughs> จะมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากอย่างแน่นอนเพราะราคาก็คือแบบถูกมากจริงๆทีนี้นอกเหนือจากที่แบบเราออกบูธแล้วเนี่ยค่ะในส่วนของช่องทางออนไลน์เพื่อจะเป็นการตอบโจทย์สมัยนี้เนี่ยค่ะเรามีบ้างไหมคะ
ครับ มี ก็มีใน
มี
Facebook แกก็ขายไปก็ Facebook แกก็นั่นขายอยู่ตอนนี้ก็สั่งออนไลน์ก็มีนะ
อืม
มีเยอะเหมือนกัน
มีที่เขาสั่ง
เยอะ
ขายช่องทางออนไลน์เนี่ยเราขายยังไงบ้างคะขายใน Facebook อย่างเดียวหรือว่าตอนนี้เข้าไปในส่วนของพวกแอปส้มบ้างไหมอ๋อ TikTok อะไรอีก
TikTok ก็ TikTok ไม่ได้เข้า TikTok ไม่ได้เข้า
อืมไม่เคยนั่นเลยไม่เคยขาย
TikTok ไม่ได้ทำ
TikTok อืมอย่างนี้เขาก็สั่งมาในไลน์นะป้าก็เออ
ค่ะ
ก็ส่ง
ส่งให้เขา
ตามที่เขาต้องการเขาสั่งเท่าไหร่ก็เราส่ง
พวกแม่ค้าที่เขารับไปขายที่มาเลย์เป็นจะเป็นพวกกระเป๋าอย่างนี้
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือแบบนี้คือขายมาเลยด้วยเหมือนกัน
นั่นน่ะ ใช่
ใช่
โอ้โห ดีนะกลุ่มนี้เนี่ยนอกจากจะขายในไทยเราแล้วเนี่ยตอนนี้ต่างประเทศถือว่าผลตอบรับดีมากจริงๆทีเดียวนอกเหนือจากนี้ค่ะทราบมาว่าในส่วนของเรื่องมาตรฐานรางวัลล่ะคะที่แบบเป็นการการันตีคุณภาพของเราเราได้รับรางวัลยังไงบ้าง
แล้วมาตรฐานก็ได้มปชก็ทำมปชแล้วตอนที่แล้วที่ส่งคัดสรรครั้งที่แล้วมาได้ผลิตภัณฑ์4ดาว
อ๋อของที่สี่ดาวเลย
สี่สี่ดาวสามดาวสามดาวสองสามอย่าง
ใช่4 ดาว 3 ดาวสั่งไป ส่งไป3 ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อืม
ก็ได้ทั้ง3
อืม
อืม
เออแล้วก็ทราบว่าล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลกับทางเทศบาลเมืองบ้านพรุด้วย
ใช่ครับเทศบาลบ้านพุ
เอาจ้ะ
เป็นรางวัลอะไรคะคุณป้าคะ
อืม มันเป็นอะไรอะมันเป็นเกียรติบัตรแล้วก็อะไรพวก รูปอะไรที่เขาถ่าย
อืม
ส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรคนดีอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้
เพราะว่าทราบมาว่าเราได้ไปออกบูธงานของดีเมืองบ้านพรุด้วย
อืม
ใช่
ใช่
ยิ่งเป็นบูธที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในสุดในงานด้วยก็ว่าได้เมื่อกี้ทางเทศบาลเขากระซิบมา
<laughs> เออ อ๋อ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่เขาเห็นมองเห็นโอกาสของเราตรงนี้ค่ะ
ก็ดีใจดีใจค่ะที่ป้าได้มาอยู่ตรงนี้เออ
ก็ดีใจ เทศบาลเขาก็ส่งเสริมเรื่องพวกนี้ใช่ไหมเราก็
อืม
ช่วยเต็มที่เหมือนกัน
นั่นน่ะได้
อืม
สอง
สามดาวได้ดาวเยอะแยะ
ฝ่าย
นะนะเห็นไหมเอ๊ะดีใจ
เลย
<laughs> ทั้งสามดาวได้ดาวเยอะแยะคุณป้าภูมิใจมากเพราะว่าเนี่ยเป็นผลงานของผู้สูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆในกลุ่มของเราตอนนี้ค่ะมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนเราแบ่งรายได้ให้ยังไงบ้างคะ
เออ จ้ะ
คือจริงๆเราไม่ได้แบ่งรายได้นะลักษณะก็คือเราจะทำแบบว่าสมมุติ ในกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
จะมาซื้อพวกวัสดุของเราไป
อ่า
แล้วถ้าหากว่าทำมาให้กับทางกลุ่มเนี่ยก็ให้เขาทำมาเลยหนึ่งลูกลูกเนี้ยมีออเดอร์มาปุ๊บสมมุติลูกเนี้ย
ค่ะ อืม
ราคาเท่าไหร่เราตีเป็นค่าแรงให้เขาไปเลย
อ๋อ
คือเราไม่ต้องมานั่ง
ก็จ่ายเงินเลย
บริหารก็จ่ายเงินไปเลย
อ๋อจ่ายเขาเลย
ลูกอย่างเงี้ย
เขาจะได้ไม่ต้องมานั่นนะ
ลูกหนึ่ง600ใช่ไหม
เออ
600 บาทค่าแรงเขาวัสดุของเรานะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ของเขาคือวัสดุเป็นเชือกเป็นอะไรของเราหมด
อืม
แต่ว่าให้เขาไปทำอย่างเดียวทำเสร็จก็มาก็เราก็จ่ายเขาไป600โดยที่เขาไม่ต้องทำหูนะ หูเนี่ยเรามาทำเอง
อ๋อเราทำเองด้วย
ถักมาแต่ตัว
ใช่เราจะทำเขาจะทำเฉพาะตัวเนี่ยมาให้เรา
อ๋อ
หูเนี่ยแกจะมาทำเองตกแต่งเอง
อืม
โดยที่เขาทำมาเลยก็คือทำมาลักษณะเนี้ย
ค่ะ
มันไม่ต้องให้เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าแก
อ๋อ
ป้าแกจะมาแต่งเองตัดเองแต่ง
แค่ขึ้นรูปมาให้ขึ้นกระเป๋าขึ้นทรงมาให้
ใช่ ครับ ครับ
ส่วนหูหรือว่าการตกแต่งเนี่ยเดี๋ยวป้าเอามาเก็บเอง
แกจะมาทำเองใช่มาเก็บรายละเอียดเอง
จ้ะ นั่นน่ะเป็นทำกวางเป็นตัวใหญ่ๆโอ้ยเยอะแยะ
อ๋อ โอ้ ยเก่งจังเนาะเขาแสดงว่าเหมือนแต่ละคนที่เขาเอาไปทำเนี่ยค่ะเขามีรูปแบบลวดลายเป็นความคิดของตัวเองอยู่แล้วหรือว่า
ไม่คือลวดลายเนี่ยเราจะเป็นคนกำหนด
ลวดลายเราต้องสั่งค่ะ
เรา
อ๋อ
ออเดอร์สั่งมาเป็นลวดลายแบบไหนเราก็จะเอาไปให้เขาว่าเราต้องการขนาดนี้แบบนี้นะจำนวนเท่านี้
นั่นน่ะตอนนั้นส่งร้านพระเทพมาเป็นตะกร้าอย่างนั้นทางนั้นเลย
อืม ค่ะ
ส่งภูฟ้า
เออส่งร้านภู
อ๋อส่งภูฟ้า
ส่ง
ฟ้า
ด้วยอ๋อ
ภูฟ้า
ค่ะ
ภูฟ้าคือเป็นโครงการหลวง
แก
โอ้โหสั่งเยอะจังเลย
ตอนนั้น ผู้ติดตามเขามาเยี่ยมชมที่กลุ่มไง
โอ้ โห
ค่ะ
แล้วเขาก็สั่งครั้งแรกอะประมาณ 8,000 กว่าบาท
โอ้ไปพันกว่าบาท
แปดอะไรแปดเป็นหมื่นนะ
เออยังเถียงกันไม่ลงเลยไม่ยอมไม่ใช่8,000นะเป็นหมื่นนะ
เออ เออเป็นหมื่น40,000ที่ไปจะตังที่นราธิวาส
ค่ะ
ท่านไปเจอที่นั่น
อืม
แล้วป้าก็เออ
แล้วก็ ตอนหลังก็เขาก็สั่งเพื่อ ให้ส่งอีกทีละ
อืม
ทีละ 80 ลูกทีละ100กว่า
เราก็จะส่งไป
โอ
ในก้ลุ่มทำกันโอ้โห
นั่งกันทุกวันต้องนั่งทำกันทุกวันเลย
อืม
คือเราจะแยกว่า
คนแก่ที่อยู่บ้าน
คนเนี้ยเขาทำลายเนี้ย
ค่ะ
ได้สวย
อ๋อ
ก็คือคนนี้ก็จะ
แยกไปอ่า
อีกคนนึงทำลายแบบนี้ได้สวย ก็คือเราก็จะคัดแล้วแหละว่าคนนี้ทำลายอย่างนี้นะโอเคทำอย่างนี้นะโอเคอย่างนั้นนะ
ค่ะ อืม อืม
เราแยกแบบนั้นไง เพราะว่า ก็ต้องเข้าใจนะว่าคนแต่ละคน มันฝีมือไม่เหมือนกันใช่
ไม่เหมือนกันใช่ค่ะอืม
แล้วก็ความคิดก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
สมองก็ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เราก็จะต้องมานั่งดูว่าคนไหน ทำลายแบบไหนแล้วสวย
อืม
แล้วก็มาคัดเอา
อืมมาวันนี้แล้วเนี่ยค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้เป็นคนบ้านพรุไม่ได้เป็นคนใต้
ใช่
จ้ะ
ครับ
แต่มาอยู่ที่นี่
จ้ะ
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้เนี่ยสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านพรุของเราเนี่ยค่ะ
โอ้ยดีใจภูมิใจมากๆ
ก็รู้สึกดีใจ ภูมิใจที่ว่าเราได้มาอาศัยทำมาหากินที่นี่นะแต่
ค่ะ
เราได้มาสร้างชื่อเสียงให้เขาเราทำความดีอะไรเราก็
อืม
ภูมิใจแล้ว
อืมในส่วนของพี่ปรีชาล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม
ก็เหมือนกันครับ ก็แบบเราก็ถือว่าเราก็ช่วยเขาเรามาอาศัยพื้นที่เขาเราก็พร้อมที่จะช่วยเขาทุกด้าน
อืม
ก็ภูมิใจที่ว่าได้ทำชื่อเสียงให้กับเขา
อืม ค่ะ
เพราะไม่ว่าไปขายที่ไหนไปเปิดบูธที่ไหนก็จะบอกว่า มาจาก
บ้านพรุนะ
บ้านพลุครับใช่บ้านพลุตลอดไม่มีว่านั่น
เทศบาลเทศบาลหาดใหญ่ไอ้ นี่
โอ้นี่ลองคิดดูน้องสาวน้องก็ยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยบ้านพรุของเราจะมีของดีขนาดนี้เลยเหรอ นี่ก็คือจะได้รู้ไป
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยกำลังมองหากระเป๋านะ จะไปทำบุญหรือว่าจะใส่กิ๊บเก๋นะ เราขึ้นช่องทางการติดต่อให้บนหน้าจอแล้วนะคะ สามารถโทรติดต่อได้เลย หรือว่า Facebook ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง แต่ว่ามาตอนนี้ค่ะ อนาคตในส่วนของเรื่องการตลาดค่ะ เราจะวางแผนสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยให้มันกระจายยังไงบ้างคะพี่ปิชาคะ
แล้วแต่ตอนนี้ก็กระจายไปเยอะแล้วนะ
อืม
ก็จะกระจายไปเรื่อยๆแหละมันก็แล้วแต่ว่าโอกาสที่เราได้ไป
ค่ะ
เราก็ทุกที่ที่มีโอกาสไปก็คือเราจะไปหมดเปิดตลาดเนี่ย
อืม อยากจะพัฒนาในส่วนของเชือกมัดฟางเนี่ยนอกเหนือจากกระเป๋ามันสามารถทำเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
ทำเป็นไอ้เก้าอี้เอนที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเคยทำ
คือจริงๆถามว่า มันได้ทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
อืมทำได้ทั้งนั้นเลย
เรียกว่าได้ทุกอย่างที่เรามีออเดอร์มา
ค่ะ
ลูกค้าอยากได้แบบไหน มันทำได้หมดทุกชนิด
อืม
ทำแจกันเป็นครอบอยู่ในทำ
ใน
ไหสมัยโบราณนะ
อ่าอ่า
ตอนนี้คือมันไปอยู่ ที่มาเลเซีย
อ๋อ
ก็คือเราทำถาดหุ้มลายให้เห็นไห
ค่ะ อืม
เป็นแจกันเป็นรูปสัตว์
ค่ะก็ได้เหมือนกัน
ก็คือรูปสัตว์ก็ได้หมด
อืม
คือเราทำได้หมดอะทุกอย่างอะ
ค่ะ
ไม่มีข้อจำกัดไงของเขาเนี่ยเขาไม่มีข้อจำกัด
อ๋อ ก็คือถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้แบบไหนจากเชือกมัดฟางเนี่ยก็สามารถออเดอร์มาได้
ใช่
ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าป้าเนี่ยพร้อม <laughs> พร้อมมาก
<laughs> พร้อม จะทำได้
อืม
ใช่ทีนี้หลายๆคนค่ะตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงวัยหลายคนอยู่บ้านปุ๊บอาจจะเบื่อฉันไม่มีอะไรทำ
อืม
ถ้าหากว่าในส่วนของการเปิดสอนเนี่ยให้พวกเขาสามารถมีรายได้มีอาชีพเนี่ยคุณป้าพอจะเปิดรับสอนไหมคะ
รับทุกวันเลยตอนนี้
ทุกวันนี้ก็รับสอนอยู่นะ
แบบ
อ๋อ
สอนฟรี
มาเรียนนี่มา
อ่าสอนฟรีอีกต่างหีา
สอนฟร
สอนฟรี
ก
เพียงแต่เขา ออกค่าเชือกค่า
เชือกใช่ไหมคะ
ค่าวัสดุ
อะไรเท่านั้นเอง
อ๋อ
แต่ต้องเรียนที่บ้านนะ
อืม
ต้องไปเรียนที่บ้าน
ฟรีที่บ้านฟรีแต่ถ้าไปต่างพื้นที่ก็มันมีค่าใช้จ่ายอะไร
อืมต้องเรียนที่บ้าน
อ่า
แต่ถ้ามาที่บ้านเนี่ยคือฟรีหมด
อืม
ยกเว้นคือวัสดุแกจะต้องซื้อ เขาจะต้องซื้อ
ซื้อคนละนิดหน่อยอะไร
ไม่
ค่ะ
ก็ได้
เยอะก็คือมันก็ต้องเริ่มต้นจาก
อืม
หนึ่งใหม่เหมือนกัน
ค่ะ ทีนี้อยากจะให้ป้ารินค่ะได้แนะนำสักนิดนึงเผื่อแนะนำเพื่อนๆ <laughs> คนสูงวัยว่าต้องใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขแล้วก็มีคุณค่าครับเพราะหลายๆคนอาจจะมองว่าพอฉันแก่ไปปุ๊บฉันแบบด้อยค่าแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ยแต่จริงๆจริง
อืม อืม
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือผู้สูงอายุเนี่ยคือปูชนียบุคคลท่านหนึ่งอยากให้ป้ารินได้แนะนำเพื่อนๆค่ะเชิญค่ะ
ก็อยากให้มาทำแบบนี้กันนะเนาะแบบ จักสานอย่างนี้แบบคล้ายๆเหมือนมันไม่หงอยเหงาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่
วันหนึ่งเราก็
ไม่เป็นอัลไซเมอร์
ได้
ไม่ซึมเศร้า
ทำทุกๆวันอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่โดยมากเขาก็ จะทำกันเฉพาะพวกที่ใกล้ๆอย่างเงี้ยพวกไกลๆก็อยากจะชวนเชิญชวนให้มาเรียน
อ่ะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะมาที่บ้านได้เลย
เอมาสอนฟรีได้มานั่งกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้น้องสาวนุ้ยขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะ กลุ่มจักสานเชือกมัดฟางโทรได้เลยขึ้นบนหน้าจอแล้วนะคะ 0810961190 ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์นึงนะคะ 0818973648 หรือว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ได้เหมือนกัน ทักไปเลยจักสานเชือกมัดฟางบ้านพรุนั่นเองค่ะ ราคาเป็นกันเองอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณป้ารินแล้วก็พี่ปีชามากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในพี่ราบคาบข่าววันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
จ้า จ้า
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเวลาของเราหมดจะแล้วนะอย่าลืมนะไปอุดหนุนปารินแล้วก็พี่ปีชารวมถึงผู้สูงวัยใจเกินร้อยกันนะคะ วันนี้เวลาแมดแล้วค่ะน้องสาวหนุ่ยพร้อมด้วยผู้รวมแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ